กับเกษตรกรไทยด้วยนะคะ ส่วนข่าวต่อไปค่ะ NineEntertain ก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะกับการจากไปของนักแต่งเพลงกบนิมิตนะคะ สามีของพี่เจี๊ยบวรรธนาค่ะ ที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ แล้วก็มีพิธีสวดพระอภิธรรมไปเมื่อค่ำวานนี้ค่ะ ก็มีคนในวงการบันเทิงไปร่วมไว้อาลัยอย่างมากมายค่ะ
เพื่อนพ้องและผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงทั้งบอสใหญ่แห่งบริษัท Workpoint จิกประภาสพ่วงกับภาพยนตร์ดังปรัชญาปิ่นแก้ว คนดนตรีรุ่นเก่าสุบุญเลี้ยง ปูแบล็คเฮด เดอะมัส โอฟูตอง เขียวคาราบาว ยาย่าหญิงและอ้นศรีพันธ์รวมไว้อาลัยกับการจากไปของกบนิมิต สามีของนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังเจี๊ยบวรรธนา ที่วัดลาดปลาเค้าท่ามกลางบรรยากาศเศร้าสลดค่ะ โดยเจี๊ยบวรรธนาปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน เนื่องจากยังทำใจไม่ได้กับเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นสองเพื่อนสนิทเชษฐายารถเอกและบรรเจิดสินธุจึงเป็นตัวแทนเผยว่าเจี๊ยบมีกำลังใจลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งหลังสูญเสียสามีก็เพราะลูกทั้งสองคนค่ะ
จริงๆทีแรกเราก็เราก็ห่วงกันอยู่ว่าเขาจะยังไงเพราะว่าลูกด้วยใช่ไหมฮะก็ปรากฏว่าพี่ว่าเจี๊ยบก็ handle ได้ดีก็คือค่อนข้างเข้มแข็ง
คือบอกลูกแล้วลูกลูกลูกค่อนข้างเข้มแข็ง มันก็เลยเป็นพลังส่งมาให้แม่ว่าแม่ก็ต้องเข้มแข็งเพราะลูกก็เข้มแข็งก็เลยหมดห่วงประเด็นนี้ไปได้อันหนึ่ง
ใช่กลายเป็นว่าเพื่อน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 ๆแหละที่โหยที่เริ่มรู้สึกว่า ยังทำอะไรยังไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันคือแบบมันมันบอกความรู้สึกไม่ถูก
กบนิมิตจิตรานนท์เป็นนักแต่งเพลงคุณภาพอดีตสมาชิกวง The Fin มีอัลบั้มแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ใช้ชีวิตคู่อยู่กินกับเจี๊ยบวรรธนา มีลูกด้วยกันสองคน ชื่อน้องเนปาลและน้องทิเบตกบนิมิตเคยฝากผลงานการทำเพลงดนตรีประกอบหนังและรายการทีวีมากมาย
การเดินทางเพื่อทำความรู้จักวิธีถ่ายทอดในมุมมองของนักดนตรีและนักแต่งเพลงฝีมือดีของเมืองไทย
ก่อนที่จะผันตัวไปทำรายการสารคดี รอยเท้าความฝันผู้คนดนตรี โดยเดินทางไปถ่ายทำรายการที่ประเทศอินเดีย และประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเสียชีวิตด้วยวัยเพียง สี่สิบสอง ปีย้ายกำหนดสวดพระอภิธรรมศพเป็นเวลา ห้า คืนที่วัดลาดปลาเค้าและจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
นายเทนก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของพี่เจี๊ยบวรรธนาด้วยนะคะ